ใครจะ move on ไปก็คือ move on เลยสำหรับชาวเน็ตก็คือไม่ move on สำหรับเรื่องของมือที่สามนะคะ หรือว่าเรื่องของมือมิกกับทาง อ่าคุณแม่แพรวแล้วก็คุณพ่อบิ๊กเนาะต้องบอกเลยว่าเป็นกระแสที่ดราม่ามากๆ แต่แล้วก็มีการออกมาไลฟ์สด ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายคุณพ่อคุณแม่เองก็มีการไลฟ์สด พูดในมุมมองของตนเองจนชาวเน็ตก็หลาย ๆ ท่านก็เข้าใจแล้วก็อยากให้กลับมาเหมือนเดิม และแต่แล้วล่าสุดเนาะทางคุณแม่แพรวพราวก็ได้ออกมาโพสต์รูปครอบครัวแล้วก็บอกสถานะอย่างชัดเจน และตอนนี้ก็โสดอย่างชัดเจนทั้งพ่อทั้งแม่นะคะ ก็คือโสดร้อยเปอร์เซ็นต์สำหรับทางด้านมือมิกเองเนาะที่สาวเนยได้ออกมาทำข่าวในประมาณ หนึ่งสอง วันที่ผ่านมา เออ ที่บอกว่าเป็นโพสต์ของมือมิกนะคะ ออกมาโพสต์ขอโทษแล้วก็บอกว่าไม่มีเจตนาทำให้ครอบครัวแตกแยกไม่มีเจตนาทำให้ครอบครัวเป็นแบบนี้ ไม่อยากให้เรื่องมันใหญ่ขนาดนี้ และบอกว่าตนเองเป็นเพียงลูกจ้าง ไม่ก้าวก่ายอะไรในคำว่า นายจ้างกับลูกจ้างแน่นอน อันนี้ก็เป็นคำอธิบายนะคะ ที่สรุปออกมาสำหรับมือมิกแล้วก็ขอลาออกเนาะ แต่ ไม่จบแค่นั้นค่ะทุกคนต้องบอกเลยว่ากระแสก็คือแรงจนถึงทุกวันนี้ ในตอนนี้เวลานี้หรือว่าวันนี้วันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์แล้ว ผ่านมา สองสาม วันแล้ว ก็ยังมีชาวเน็ตที่ยังไม่ move on ในเรื่องเรื่องนี้ มาคอมเมนต์สนั่นหวั่นไหวมากๆ ในช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม ทาง YouTube หรือว่าทาง Facebook ทางเพจต่างๆ ที่มีการลงข่าวข่าวนี้ ซึ่งก็มีการไปคอมเมนต์เยอะแยะมากมาย แต่กระแสที่เด็ดและร้อนมากๆในตอนนี้ก็คือกระแส บอกว่ายังไงก็ไม่จบกันแน่นอนสำหรับเรื่องของคุณแม่แพรวกับมือมิก ต้องบอกเลยว่าอันนี้สาวเนยได้ไปอ่านมา ขออธิบายก่อนนะคะว่า อยากให้ทุกคน move on อยากให้ชาวเน็ตนะคะ เข้าทำความเข้าใจ จบคือจบ move on คือ move on ในตรงตรงนี้ไม่มีการไปแซะไป เอ่อกล่าวหาไม่มีการไปพูดก้าวก่ายถึงบุคคลใดทั้งสิ้น เพราะมันจะเกิดความเสียหายต่อทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นงานเป็นครอบครัวหรือว่าเป็นกระแสต่างๆ ที่กำลัง มีอยู่ในตอนนี้ เพราะว่าเรื่องมันก็ยังมีคนจับจ้องอยู่ เรื่องยังไม่เงียบแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ทางคุณแม่แพรวพราวเคลื่อนไหวอะไร หรือทางมือมิกเองก็ตาม เคลื่อนไหวอะไรนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าคนกำลังจับตามอง เพราะกระแสมันร้อนแรงจริงๆค่ะทุกคนต้องบอกไว้ตรงนี้ แต่อยากให้ทุกคน move on และไม่อยากให้มาคอมเมนต์แบบนี้ เพราะ อาจจะเป็นการละเมิดหลายๆอย่าง สามารถฟ้องได้เลยนะคะ ถ้าคุณแม่จะเอาจริงเนาะแต่ คุณแม่คงไม่มาตามฟ้องหรอกแต่ที่สาวเนยเห็นก็คือ บางคอมเมนต์ก็คือแรงมากจริงๆ ขอไม่อ่านให้ฟัง แต่ว่าจะขึ้นให้ดูนะคะอืมไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์นี้ คอมเมนต์นี้ แล้วก็คอมเมนต์นี้ค่ะทุกคนต้องบอกเลยว่า แรงมากๆ จะอ่านให้ฟังเป็นบางคอมเมนต์นะคะ ที่พออ่านให้ได้ที่ไม่ใช่ถ้อยคำที่รุนแรง ก็คือ มีคนมาคอมเมนต์ใต้คลิปของสาวเนยเองเลยสำหรับคลิปนั้นก็คือคนดูเป็นล้านนะคะ ทุกคนและกระแส ไปประมาณสิบทางนะคะ ก็คือ คนนึงพูดแบบนี้คนนึงพูดแบบนี้อีกคนนึงบอกว่าเชื่อมือมิกคนนึงบอกว่าไม่เชื่ออย่างนั้นอย่างนี้ บางคนก็บอกว่าตบมือข้างเดียวมันไม่ดัง แต่เรื่องมันจบแล้วค่ะทุกคนแต่ที่ออกมาพูดในตอนนี้ก็คือสำหรับคนที่มาคอมเมนต์เนาะก็อยากให้ ใช้สติมากๆในการคอมเมนต์และไม่ควรเอาเรื่องแบบนี้มาพูดอีก เพราะว่าไปเห็นมาเยอะเป็นร้อยๆคอมเมนต์นะคะสำหรับเรื่องแบบนี้บอกว่า ลาออก ก็แอบแซบกันได้เหมือนเดิม เดี๋ยวนี้เขายิ่งโสดร้อยเปอร์เซ็นต์สำหรับฝ่ายหญิง จะขึ้นให้ด้วยนะคะ ไม่ได้พูดลอยๆนะคะ มีมีคอมเมนต์ด้วยมีอันนั้นด้วยนะคะ มีหลักฐาน แล้วก็เรื่องแบบนี้ตบมือข้างเดียวไม่ดังค่ะตบมือข้างเดียวไม่ดังแน่นอน อย่าโทษแต่ฝ่ายชายฝ่ายเดียว โอ้ บางคนก็บอกว่า เชื่อได้เหรอแบบภาษาอีสานพี่น้องฮุกขี่เถอะว่าสันฮุกขี่หนีว่าเสีย แบบ ว่าเชื่อดอกว่าสิจบกันแท้เออ ไม่เชื่อหรอกว่าจะจบกันจริงๆสำหรับ ด้านของคุณแม่แล้วก็มือมิก ของมันเคยอยู่แล้วลาออกไปก็แอบได้ ทุกคน ใช่แล้วโลกทุกวันนี้แคบนิดเดียว ใช่ค่ะ ยิ่งออกจากวง ยิ่งสบาย ติดต่อกันได้ เอฟ ซี ไม่ได้โง่นะคะ ก็คือนี่นะคะสำหรับคนที่มาคอมเมนต์ ลาออกจากมือมิกไปเป็นจุดๆๆเออ แล้วก็ อีกคอมเมนต์บอกว่าถึงจะออกไป ถ้าเขาคบกันก็ไปหากันได้เหมือนเดิม พูดคุยกันได้เหมือนเดิม คนทั้งสองคนเขาก็ต้องไปหากันอยู่ดีค่ะ เออลาออกได้ก็ติดต่อกันได้ อืม ประมาณนี้ไม่อยากอ่านให้มันจบค่ะ ลาออกแล้วก็เจอกันได้ เพราะว่าตอนนี้โสดร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคนจะบอกว่า มีเยอะมากๆสำหรับคอมเมนต์แบบนี้ และอยากอธิบายอีกครั้งหนึ่งว่า ควรจะ move on ในจุดจุดนี้ เพราะว่าตอนนี้ทางด้านคุณแม่ก็ทำหน้าที่ของคุณแม่ได้ดีมากๆ ทางด้านคุณพ่อก็ทำหน้าที่ของคุณพ่อได้ดี และทางด้านมือมิกเองก็ถือว่าจบตั้งแต่โพสต์โพสต์นั้นแล้วว่าขอโทษแล้วก็จะไม่ขอยุ่งเกี่ยวอีกนะคะ ก็อยากให้เข้าใจตรงตรงนี้แล้วทางด้านคุณแม่แพรพราวตอนนี้กำลังใจก็คือดีมากๆ คนให้กำลังใจเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนในวงการ ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ที่ยังรักอยู่ แต่ เอฟ ซี คนไหนที่ไม่รักแล้ว เอฟ ซี คนไหนที่บอกว่าผิดหวังมากๆในตัวของคุณแม่ก็แล้วแต่นะคะ เพราะว่าเราไม่สามารถไปบังคับจิตใจใครได้ แล้วคุณแม่ก็ออกมาพูดหลายครั้งแล้วว่า ถ้ายังมีคนรักอยู่ก็ยังดีใจ ยังมีคนที่คอย support อยู่ แต่คนไหนที่ยังรักเราและไม่รักแล้วก็ไม่เป็นไรค่ะทุกคนก็อยากให้เข้าใจตรงนี้ เพราะว่า กำลังใจทางด้านพี่แว่นฟินแลนด์เองก็มีทางด้านคุณแม่แพรพราวเองก็มีทุกคนล้วนมีกำลังใจล้วนมี เอฟ ซี ที่รักอยู่แล้ว เพราะว่าเรื่องแบบนี้ก็อย่างว่านะคะ เป็นเรื่องละเอียดอ่อนภายในครอบครัวนะคะ ก็ไม่อยากให้ไปตัดสินอะไรมากมาย และคนที่มาคอมเมนต์ที่สาวเนยอ่านไปก่อนหน้านี้จะขึ้นให้หมดทุกคนนะคะ แต่จะปิดชื่อเฟซไว้ เพราะว่าอยากให้เห็นว่าบางคนที่เขาไม่ move on บางคนที่เขาแบบ คิดแทนคนอื่น มันก็ไม่ถูกต้องนะคะ ไม่ได้เข้าข้างคุณแม่แพรวนะคะ แล้วก็ไม่ได้เข้าข้างใครทั้งสิ้น แค่อยากพูดว่า พยายามอย่าไปคิดแทนคนอื่น พยายามอย่าไปคิดแทนเขาว่าเขาจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ เพราะว่าเรา คิดได้คิดอยู่ในใจแต่ไม่ควรเอามาเม้นแบบนี้ เพราะว่าเขาก็เป็นบุคคลสาธารณะเสียหายเหมือนกัน เราก็ไม่รู้ว่าอนาคตหรือว่าตอนนี้ มือมิกลาออกไปแล้วจะยังติดต่อกันยุบหรือเปล่า เออ เราก็ไม่ทราบเหมือนกันสาวเนยก็ไม่ทราบ ไม่มีใครทราบเลยตอนนี้ หรืออาจจะตัดขาดกันไปเลย แต่คุณแม่ก็ออกมาบอกแล้วว่าตัดขาดมือมิกก็บอกว่าตัดขาดก็ถือว่าเป็นการออกมาชี้แจงอธิบายแล้วก็ไม่ควรที่จะไปว่าเขายังติดต่อกันอยู่ เพราะว่า คุณแม่ก็เป็นบุคคลสาธารณะขอพูดอีกครั้ง ย้ำว่าบุคคลสาธารณะก็คือพูดนิดๆหน่อยๆคนก็จับตามองคนก็คอยจ้องที่จะทำร้ายอยู่ตลอดเวลาสำหรับคนที่ไม่ชอบเนาะแต่ละคอมเมนต์ก็คือคนกดใจเป็นร้อยสองร้อยนะคะ เพราะว่า มีการตอบกลับเยอะด้วย เหมือนความเห็นจะไปทิศทางเดียวกัน ไม่สามารถอ่านคอมเมนต์ได้หมดค่ะ คอมเมนต์คลิปนั้นของสาวเนยเนาะแบบเป็นพันๆคอมเมนต์อ่านไม่ได้จริง ๆ แต่ คอมเมนต์ที่ยืนหนึ่งเลยก็คือคอมเมนต์นี่แหละค่ะ บอกว่ายังไงก็กลับไปติดต่อกันอยู่ดี เพราะว่า เคยติดต่อ อันนี้ก็แล้วแต่ดุลพินิจแล้วแต่ความคิดใครความคิดมันเนาะไม่ขอออกความคิดเห็นค่ะ ยังไงก็อยากให้จบลงแค่นี้แล้วก็ งดดราม่านะคะ อยากให้ให้เกียรติทุกคนให้เกียรติทั้งสามคนเลย ไม่มีการมาคอมเมนต์แบบไม่สุภาพในคลิปของสาวเนยนะคะ ขอไว้ตรงนี้ไม่ควรคอมเมนต์ที่ ไม่ดี ไม่ควรคอมเมนต์ที่ไม่สุภาพ กรุณาคอมเมนต์ด้วยถ้อยคำที่สุภาพค่ะ